สวัสดีครับ หลังจากเมื่อคืนนี้บ่าวแจ็คนอนกางเต็นท์อยู่แถวกาญจนบุรีนะครับ เช้าวันนี้นะครับบ่าวแจ็คก็เลยขับรถมาเที่ยวที่เขื่อนนะครับสันเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ เส้นทางขึ้นเขื่อนนะครับ ระหว่างทางขับรถนี่นะเพลินเพลินเพลินดีขนาดถนนก็ดีนะครับขับรถมาได้สบายสบายเลยสำหรับเขื่อนศรีนครินทร์นะครับบ่าวแจ็คเคยมาครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วนะครับ แต่นานมากๆเลยนะครับ วันนี้ทริปนี้บ่าวแจ็คก็เลยมาอัปเดตนะครับสำหรับถนนที่เปิ้นทาสีแดงๆนี่นะครับ ก็เตือนให้เราขับรถให้ระมัดระวังหน่อยนะครับ วันนี้บ่าวแจ็คขับรถมานะครับ ในวันธรรมดาขับรถสบายขนาดเลยนะครับ ถนนนี่โล่งโล่งโล่งขนาดนักท่องเที่ยวก็บ่ค่อยมีนะครับ ช่วงในวันธรรมดา ขับรถสบายอกสบายใจขนาดเลยครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงสันเขื่อนแล้วนะครับ ยังไงยังไงคอยติดตามนะครับ ตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวบ่าวแจ็คจะอัพคลิปมาให้ดูอีกนะครับ สนับสนุนช่องเพียงกดไลค์กดติดตามเต้าอี้บ่าวแจ็คก็ชื่นใจแล้วนะครับ